สวัสดีค่ะทุกคนค่ะแล้วขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tara Tarot วิ่ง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 นะคะ คลิปนี้เป็นของราศีถึงคิวของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างพฤษภนะมาดูพลังงานการตรงนี้เป็น energy คลิปพฤษภของเดือนธันวาคมนะคะไข่ก็จะรีบอัดคลิปมาให้เพื่อให้ไม่แบบว่ามันเข้าเดือนธันวาแล้วแบบรอช้าเกินไปพยายามทยอยทยอยมาให้ให้ครบที่สองราศีให้ให้ไวที่สุดแล้วเพราะว่ามันมีคลิปอื่นๆที่รอให้กับทุกคนดูมากมายเลยอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวไข่จะมีคลิปใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วย ทีนี้อะก็ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจตอนนี้อัดคลิปคนเดียวตรงนี้เพราะว่าเอเดนน่ะ นอนหลับอยู่นะคะเอเดนนอนหลับอยู่ปล่อยให้นอนพักงีบตอนเที่ยงไปก่อน ตอนนี้เออไม่ได้ใส่นาฬิกาตอนนี้ประมาณ บ่ายครึ่งแล้วที่นี่นะคะก็เอ่ออัดคลิปช่วงเที่ยงช่วงบ่าย ก็เอ่อ มาดูกันว่าพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ Energy ตรงนี้เป็นรวมๆฉะนั้นเปิดใจให้กว้างนะคะพฤษภทั้งหลายรวมถึงชาวสองด้วยยินดีต้อนรับทุกคนมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าแล้วก็ติดตามใหม่ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์ให้มาคอมเมนต์ให้แล้วก็รวมถึงคนที่แชร์ให้นะคะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขรวยปังเฮงสวยรวยหล่อ อ่าขอให้ทุกคนดูอ่อนกว่าวัยขอให้ทุกคนแบบเขาเรียกว่าอะไรอายุเป็นเพียงตัวเลขแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยอยู่เสมอนะคะทีนี้เอ่อใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช เอ ไอ ดี โอ แซด ตอนนี้โปรฮอตมากๆโปรหลักตอนนี้คิวไปถึงต้นปีไปถึงต้นมกราแล้ว สี่ห้า มกราแล้วแต่สำหรับโปรสองอ่ะโปรสองด้วยเช่นเดียวกันไปไปถึงตรงนั้นแล้วแล้วก็ทีนี้ โปรหนึ่งเก้าเก้าเป็นโปรที่ฮิตที่มีคนชอบมาจองกันตอนช่วงหลังๆเพราะว่าคือมันเป็นจองแล้วมันได้คิวแบบทันทีแล้วที่สำคัญคือมันเป็นโปรที่แบบไม่ต้องถามเยอะอะไรมากคือถามสั้นๆกระชับสำหรับคนที่ด่วนจีคนที่แบบต้องการอะไรด่วนๆมากๆเลยหรือคนที่รอไม่ได้เลยหรือรวมถึงคนที่มีคำถามอะไรที่ไม่ได้เยินเยอะมากแล้วก็รวมถึงไม่ได้อยากดูไพ่รวมหรือไพ่เซตครบทีนี้ ถ้าใครที่ต้องการจะดูเซตครบจริงๆ ก็ได้ทั้งไพ่นางฟ้าไพ่รักด้วยไพ่พิเศษหายากมากๆแล้วก็ได้ไพ่รวมสิบห้าใบพื้น ดวงแล้วก็ได้ไพ่คำถามด้วยซึ่งคำถามมันก็จะมีหลายหลากหลายตรงที่ว่าสับได้สามข้อห้าข้อเจ็ดข้อสิบข้อไม่อั้นก็อยู่ที่ว่าเป็นเอ่อเลเวลไหนก็ไปไปดูตามรายละเอียดที่ไข่จะส่งให้ในการในการจองคิวนะคะสำหรับคนที่ add มานะแล้วก็โปรเริ่มต้นในโปรโปรรวมทั้งหมดก็คือสามเก้าเก้าคุ้มมากๆทีนี้ ต้องบอกขอความกรุณานิดนึงว่าใครที่ต้องการจะแอดมาดูดวงส่วนตัวค่ะ ขอให้คนที่แอดมาเป็นคนที่ต้องการมาดูดวง หรือต้องการมาจองคิวดูดวงนะคะ เพราะว่าใครขอความกรุณาจริงๆ เพราะบางคนแอดมาแล้วเงียบอะหรือแอดมาแล้วแบบทิ้งอะคือไม่รู้แอดมาทำไม มันคือไลน์ส่วนตัวของใคร เพราะฉะนั้นขอความกรุณาด้วยมากๆเลยนะคะ ทีนี้อ่ะมาดูหน่อยสิเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ขอดูพลังงานหน่อยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีคณาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภเป็นอย่างไรกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูหน่อย ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภเป็นอย่างไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภเป็นอย่างไรกันบ้างดูหน่อย พลังงานมี love yourself first ต้องบอกว่าเป็นพฤษภบางท่านที่แบบว่า อาจจะมีช่วงเวลาของการที่คุณแบบเป็นคนที่จะต้องรักตัวเอง หรือบางคนมีความรักตัวเองสูงมากๆ ถ้าเป็นโสดก็คือว่าฉันก็รักตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตแบบปกติมีความสุขลันลาไปอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพวกคนที่มีคู่ พลังงานนี้เป็น energy ที่ดีมากเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ บางครั้งพฤษภอะจริงๆแล้วคุณมีเสน่ห์นะ เพราะว่าสามีของไข่เป็นพฤษภแล้วก็คือต้องบอกว่าเป็นราศีที่อยู่ใกล้ตัวในชีวิตไข่มากๆ เพราะว่าเพื่อนก็มีคนพฤษภคุณพ่อก็ราศีพฤษภถ้าเป็นแบบแบบแบบไทยนะ อืม ทีนี้สามีก็เป็นพฤษภแต่สามีจะเป็นราศีพฤษภทั้งไทยทั้งตะวันตกเลย ไม่ว่าจะตะวันตกหรือไทยก็เป็นพฤษภเพราะว่าอยู่ในช่วงที่เป็นแบบวันที่ที่มันคาบทั้งไทยและตะวันตกเลยอะไม่มีการเปลี่ยนราศีเลยสำหรับสามีฉะนั้นคือต้องบอกว่า energy ของคนพฤษภจริงๆแล้วอะมีความที่ถ้าเขารักใครอะจะเป็นราศีที่รักแล้วรักผูกจิตผูกแน่นยึดติดรักมั่นคง แต่ถ้าเป็นคนโสดก็คือว่าใช้ชีวิตลันลาสนุกสนาน แล้วก็เป็นคนที่ต้องบอกว่าพฤษภจริงๆแล้วอะดวงจริงๆพฤษภอะเป็นคนที่มีแบบพวกกัลยาณมิตรหรือเป็นพวกบริวารหรือเพื่อนอะไรแบบนี้เยอะหรือกว้าง คือไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นจำเป็นว่าจะต้องมีเพื่อนสนิทเยอะ แต่หมายถึงว่าเป็นคนที่มีแบบสังคมหรือมีเพื่อนหรือมีอะไรแบบนี้เยอะแยะนะคะ มันจะเป็นพลังงานสนามเพราะไพ่มี playfulness ในช่วงเวลาแบบนี้พฤษภบางท่านไม่ว่าคุณจะมีรักหรือโสด ใช้เวลาชีวิตตัวเองแบบที่รักตัวเอง แล้วก็มีคนที่รักด้วยสำหรับคนที่รักนะ แล้วก็ถ้าใครโสดก็แบบใช้ชีวิตแบบมีความสุขสนุกสนานร่าเริงไปเลย อืม ใช้ชีวิตแบบนั้นไป เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือเสน่ห์ของพฤษภตรงตรงจุดหนึ่งเลยก็คือ ไม่ว่ายังไงก็ตาม คือพฤษภจะมีความที่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ลืมไม่ลืมจุดยืนหรือไม่ลืมความแบบอ่าติดดินเขาเรียกว่าอะไรนะ ความอ่า down to earth ความที่เป็นพลังงานเหมือนแบบพฤษภคือวัว คือพลังงานของความที่เหมือนคล้ายๆแบบว่า มีความธรรมชาติ มีความแบบเป็นลักษณะ down to earth พวกแบบจิตใจที่ลึกๆแล้วมีพื้นฐานที่แบบความรู้สึกจิตใจที่ดี แล้วก็เป็นพลังงานพวก energy ที่แบบว่ามีความรักให้กับตัวเองหรือมีความที่แบบทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตตัวเองดีอ่ะ เออ มันเป็นพลังของ energy นี้มันเลยทำให้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มันจะมีลักษณะของการมีเสน่ห์บางอย่างของพฤษภ ไข่ต้องบอกแบบนี้ตรงๆเพราะว่าไข่มีพลังงานพฤษภอยู่ใกล้ตัวรอบล้อมไข่เยอะมากๆ ทีนี้ ไหนมาดูซิว่าพลังงานเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ มาดูหน่อย พลังงานของพฤษภ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภดูหน่อยสิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภเป็นไงกันบ้างพฤษภคะมีความสุขไหม ขอไข่ไข่จะเริ่มถามคลิปนี้แหละ เพราะจริงๆอยากถามหลายคลิปแล้ว หลังจากนี้ไปจะถามคลิปทุกคลิปเลยที่อัดนะคะ ใครก็ได้ช่วยบอกไข่หน่อยว่าโฆษณาหรือ ad ที่อยู่ในคลิปไข่ของทุกคลิปเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น random ราศีธาตุคลิป pick a card คลิปเอเดนคลิปทุกคลิปเลย ที่หลายๆคนเห็นมี advertisement มีโฆษณาแทรกอะช่วยบอกไข่หน่อยว่าโฆษณาต่างๆอะที่ทุกคนเห็นที่อยู่ที่ไทยหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ที่คุณดูคลิปไข่นะคะ คุณเป็นคนไทยที่อยู่ไทย หรือเป็นคุณเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศอยู่อเมริกาอยู่ญี่ปุ่น อยู่ออสเตรเลียอยู่เยอรมันอยู่อะไรก็ตามแต่สวิตเซอร์แลนด์ช่วยบอกไข่หน่อยว่าโฆษณาที่เห็นน่ะ เป็นโฆษณาที่เห็นที่เป็นแบบเอ่อ ad ของอเมริกาหรือเปล่า ช่วยบอกไข่นิดนึง เพราะว่าไข่อยากรู้มากไข่สงสัยมากเลยว่า โฆษณาที่ขึ้นที่ไข่เห็นในฝั่งของไข่เนี่ย มันคือโฆษณาอเมริกา แต่ถ้าสมมติว่าเราไปอยู่ที่ประเทศอื่นน่ะ หรือเราอยู่ไทยอ่ะ เป็นคนไทยที่เราดูดูคลิปนี้อ่ะจากประเทศไทยอ่ะ YouTube เขาสามารถ tracking ได้ว่าแบบเออคนดูจากประเทศนี้ เราเป็นเจ้าของ YouTube ทำจากช่องจากที่นี่ อะไรแบบนี้คืออยากรู้ว่ามันขึ้นโฆษณาเหมือนกันหรือเปล่า อย่างเช่นว่าอย่างเช่นแบบอย่างบางช่วงคลิปมันจะมีพวกโฆษณา Maybelline อย่างเงี้ยอ่าสมมติ ลองบอกไข่หน่อยนะคะ คอมเมนต์บอกไข่หน่อย ไข่อยากรู้มากเลย เดี๋ยวจะถามทุกคลิปเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยเมื่อกี้เคลียร์ไพ่เรียบร้อยแล้วก็สับให้เรียบร้อยนะไม่เสียเวลา เพราะเมื่อกี้แบบเออมีไพ่ตกลงมาเยอะเกินไป ทีนี้อ่ะมาดูไพ่ใหม่ตรงนี้นะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ใหญ่สี่ใบแล้วต้องบอกว่าสองในสี่เป็นไพ่พลังงานสวยมาก แต่สองในสี่มี energy ของพลังงานในลักษณะบางอย่างที่ตรงกันข้ามเลยไพ่ของคุณเลยมีพลังงาน love yourself first ด้วย อืม ทีนี้มาดูกันพลังงานใบแรกสวยมากเลยค่ะ ใบแรกกับใบสุดท้ายปิดสวยถือว่าโอเค ต้องบอกแบบนี้ ถ้าใบแรกกับใบปิดโอเค ช่างมัน นอกนั้นโอเค นอกนั้นดี ต้องบอกงี้เลยว่า มันมีดวงของพฤษภบางท่านตรงนี้ เป็นดวงที่ไพ่พลังงานโดยรวมตรงนี้ดีมากเลย เพราะไพ่ใหญ่กับไพ่เหรียญบางอย่างของคุณดีมาก แต่มันก็มีพลังงานกระจุกกระจิกที่บางคนอาจจะมีพฤษภบางคนที่มีเรื่องแย่ เรื่องที่มีพลังงานของพวก energy ของความรักที่จบกับใคร เรื่องพลังงานของคนที่มีการบล็อกหรือการงอนหรือการหันหลังใส่ใครอะไรแบบนี้ หรือการที่บางคนยังรออะไรเก่าๆ ยังอะไรอาวรณ์กับคนเก่า พลังงานนี้มี energy นะคะ Magician ต้องบอกว่าพลังงานตรงนี้เป็นเมอ่าโทษ เป็นพฤษภที่ดีลกับกัน หรือเมถุน อยู่ดีก็ขำออกมาในคอ เป็นพลังงานของคนที่แบบว่าดีลกับพวกลมกับดินได้ตรงนี้ด้วย อืม ต้องบอกเลยว่าเป็นลมกับดินจริงๆเด่นมากๆเลยนะ มันไม่ใช่แค่ใบนี้ที่เป็นเมถุนกับกันนะ เพราะไพ่ในวันนี้เป็นไพ่คนที่เป็นไพ่รูปคนน่ะที่มีพลังงานเด่นมากกับลมกับดิน เออ เพราะอะไร เดี๋ยวเอามาให้ดูเลย ไพ่มีพลังงานนี้ Energy เด็กถือเหรียญกับควีนถือดาบ ไพ่นี้คือพลังงานของ Energy ดาบเมถุนตุลกุมเลยค่ะ และที่สำคัญคือต้องบอกว่า Energy ตรงนี้มันมีคู่ตรงนี้ พฤษภคุณอาจจะส่องใครหรือใครพยายามส่องพฤษภ เพราะไพ่มี Energy ลักษณะของเพจในไพ่นี้ด้วย ทีนี้ต้องบอกว่าไพ่มีลักษณะของควีนดาบด้วย คือบางคนเนี่ยเอ่อ ต้องบอกว่าตัวคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบในช่วงนี้คุณมีจุดยืนอะไรบางอย่าง หรือถ้าสมมติว่าคุณตัดสินใจที่จะคัดหรือตัดจบกับใคร ก็จะต้องเหมือนคล้ายๆกับพยายามใจแข็งหรือหนักแน่นมากๆ หรืออีกในนึงคือ เป็นพลังงานของ energy ที่ว่ามันมีในช่วงเวลาบางคนตรงนี้ที่มีในเรื่องของการแบบนิ่งหรือบล็อกหรือว่างอนหรือว่าแบบตึงอะไรบางอย่างตรงนี้สำหรับบางคนด้วย อืม จะมีในลักษณะแบบนี้ เพราะบางครั้งจริงๆแล้วเขาจะบอกว่าราศีพฤษภอะหรือคนพฤษภจริงๆโดยพื้นอะมีความขี้งอนอยู่ในตัวสูงนะคะ อืม พฤษภจริงๆแล้วมีความขี้งอนอยู่ในตัวสูงพอสมควรเลย ทีนี้ไม่ใช่พฤษภทุกคนหรอก แต่ว่าโดยรวมเลยจากที่แบบใกล้ชิดมานะคะ ทีนี้ไพ่ energy นี้ไพ่ของคุณมีพลังงานเปิดที่ดีมาก เพราะฉะนั้นใบนี้มันจะเป็นจังหวะดีๆที่มันเปิดทางบางอย่าง หรือเขาเรียกว่าคนตรงนี้นะคะ ถ้ามันมีคู่รักบางคู่เนี่ยที่รอการกลับมา energy นี้จะสามารถกลับมาลักษณะที่ว่า reconcile หรือกลับมาเริ่มอะไรบางอย่างใหม่ได้ จังหวะเปิดทางให้โชคชะตาเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นคนสองคนที่เริ่มความรักกันได้แบบที่ สวยงามขึ้น พลังงานดีขึ้น แล้วก็พลังงานในลักษณะนี้เป็น energy ของเหมือนคล้ายๆว่าไม่ว่าคุณจะดีลกับธาตุราศีอะไรก็ตามแต่ มันจะมีบางคนที่สามารถอย่างเช่นว่าตัวคุณอาจจะเป็นพฤษภที่คุณมีพรสวรรค์หรือ skill บางอย่างมากๆ หรือมีความสามารถอะไรบางอย่างมากๆ หรืออย่างนึงคืออาจจะเป็นชาวพฤษภที่ดีลกับคนในลักษณะแบบนั้น พวกคนที่มีแบบ talent skill หรือ gift คือมีพรสวรรค์หรือมีความสามารถหรือมีความเก่งอะไรบางอย่าง หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าอย่างเช่นแบบบางคนที่ เก่งในเรื่องของภาษา หรือบางคนเก่งในเรื่องของสายอาชีพ บางคนเก่งในเรื่องของพรสวรรค์พิเศษ ในด้านในด้านการแสดงดนตรี ร้องเพลง ฟังเพลงเต้นอะไรแบบนี้แล้วแต่เลย ว่าแต่ละคนจะมาในแขนงไหน นี่มันมีพลังงานแบบนี้ด้วยบางคนพูดเก่ง บางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องในศาสตร์ของประชาสัมพันธ์ หรืออะไรบางอย่างที่ลักษณะที่ว่าคุณอยู่ในสายงานนั้น หรือบางคนตรงนี้เกี่ยวข้องกับคนแบบนั้นได้ หรือคนที่แบบว่ามีวาทศิลป์ในการพูดที่ดีอยู่ตรงนี้ อืม ไพ่มี energy นี้ด้วย The World ดีมากเลยอะไพ่ใบหนึ่งใบสองแล้วก็ไพ่ในวันนี้ที่เป็นไพ่ปิดดีมาก ไพ่แบบนี้ The World ต้องบอกว่า energy เนี้ยเป็นพวกพฤษภที่ดีลกับต่างชาติ หรืออาจจะเป็นพฤษภบางท่านตรงนี้ก็ได้ที่ว่าคุณเป็นคุณเป็นพลังงานต่างชาติได้ด้วย คือไข่ไม่ได้หมายถึงว่าคนที่มาดูคลิปนี้จะต้องเป็นชาวไทยเท่านั้นนะ อืม เพราะว่าพลังงานนี้มันเป็น energy กลับกันได้ มันมีหลายพฤษภในโลกนี้ที่สามารถเป็นได้ทั้งคนไทยแล้วก็เป็นต่างชาติ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพลังงานนี้มี energy ของคนที่ดีลกับต่างชาติแน่นอน เพราะไพ่ The World ขึ้น อืม และที่สำคัญอะไรรู้ป่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง big change มากๆในชีวิตของพฤษภในคลิปนี้ของบางท่านเลยค่ะ เดี๋ยวไข่จะบอกว่าเพราะอะไร ไพ่มีพลังงานห้าถ้วย ไพ่นี้คือเป็นพวกพฤษภที่ว่าเขาเรียกว่ามีเรื่องอะไรบางอย่างที่อ่าน้อยๆน้อยๆใจเสียใจ เศร้าโศกเสียใจกับอดีต หรือบางคนเป็นเรื่องที่ว่าเป็นพฤษภที่ยังมีอดีตอยู่ในใจเยอะๆ หรือบางคนเป็นพฤษภที่เสียคนรัก หรือสูญเสียคนรักในสถานที่ว่าอย่างเช่น เสียชีวิตจากกันไป หรือเป็นพฤษภที่มีในใจอะไรบางอย่างเก่าๆ จากคนในอดีตที่จบมาหรือห่างกันมา บางคนในที่นี้เป็นการจบในลักษณะที่จบความสัมพันธ์ได้ หรือบางคนเป็นจบในที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะโลกนี้พรากจากกันไปแล้วอะไรแบบนี้ด้วยเพราะอะไรรู้ปะไพ่คุณมีพลังงานนี้ Death นี่คือพลังงานพิจิกนะคะพฤษภบางท่านนี้เกี่ยวข้องกับพิจิกได้ด้วยที่สำคัญคืออะไรไพ่ในลักษณะแบบนี้ energy ของพฤษภบางท่านตรงนี้เนี่ยมันจะมีพวกพลังงานลักษณะที่ว่าในช่วงชีวิตใกล้ๆ มีใครที่คุณรู้สึกรักหรือแคร์ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นในเรื่องของคนรักเท่านั้นนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในเรื่องของคนรักเท่านั้น แบบรักแบบชู้สาวคือมันเป็นพลังงานของคนที่คุณรู้สึกแคร์หรือรัก ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่รอบตัวในชีวิตคุณ คือมันจะมีพวกบางคนที่รู้สึกว่า คนเหล่านั้นยังอยู่ในใจของคุณ คนเหล่านั้นยังอยู่ในความเศร้าโศกลึกๆ deeply อยู่อยู่ในใจคุณอยู่สำหรับพฤษภบางท่านตรงนี้หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพวกพฤษภที่เลิกกับใคร สูญเสียในความสัมพันธ์ และยังนึกถึงอะไรเก่าๆตรงนี้อยู่ และยังรอการกลับมานะคะ ทีนี้พลังงานมี energy นี้ไพ่ King กับ Queen เหรียญเนี่ยเป็นไพ่ธาตุดินเลย แล้วจะบอกที่สำคัญเลยรู้ป่ะ ตรงนี้มันมีคู่ที่เป็นพวกดินกับดินด้วยกัน เช่น ดินคบกับมังกร อ่ะ โทษ พฤษภคบกับมังกร พฤษภคบกับกัน พฤษภคบกับพฤษภ เนี่ยพลังงานคู่ธาตุชัดมากใครต้องบอกว่า energy นี้เป็นพวกคู่รักบางคู่ที่แบบเป็นคู่ที่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสมพงกันและเป็นคู่ที่มีความมั่นคงหรือเขาเรียกว่าเป็นคู่ที่หนักแน่นต่อกันมากๆไม่มีอะไรที่จะมาแบบแทรกกลางพวกคุณได้อย่างง่ายดายและเป็นคู่รักที่จะว่าใช้เวลาในการรู้จักหรือสานสัมพันธ์กันนานด้วยสำหรับบางคนหรือในนึงคือเป็นคู่รักที่แบบว่า มันอยู่กันมันรักกันมามันรู้จักกันมาในระดับหนึ่งมากๆอะไรแบบนี้ได้ด้วยหรือบางคนเป็นพวกพฤษภที่ใช้เวลานานในการสานสัมพันธ์กับใครด้วยเช่นเดียวกันแต่ต้องบอกว่าไพ่นี้ดีมากเลยค่ะอืมไพ่นี้ดีมากมันเป็นรักที่บางคนตรงนี้คุณมีความจริงใจให้ใครหรือใครมีความจริงใจให้คุณโดยเฉพาะพวกคู่รักที่รักกันมากๆแบบที่ว่าซื่อสัตย์ต่อกันมากๆเลยมันจะมี energy นี้มากๆนี่ไพ่มีอันนี้ค่ะ Devil Devil ตรงนี้เป็นมังกรนะนี่คือมังกรก็คือต้องบอกว่า energy ตรงเนี้ยพฤษภบางท่านดีลกับมังกรนะคะพฤษภบางท่านดีลกับกันพฤษภบางท่านดีลกับพิจิกพฤษภบางท่านดีลกับราศีธาตุลมเมถุนตุลกุมอะไรแบบนี้ได้ด้วยและที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะไพ่ตรงนี้ต้องต้องบอกเลยว่า energy เนี้ยชัดมากเลยอะ ไพ่แบบนี้นะ คือจะต้องบอกว่า energy ในคลิปนี้เป็นพวกพฤษภที่คุณจะมีความรู้สึกอ่ะผูกพันบางอย่างมากๆกับใครบางคนมากๆเลยในเรื่องของจิตวิญญาณ ผูกพันมากๆแบบที่ว่าเหมือนคู่บางคู่ตรงนี้เป็นพวกอดีตชาติที่คุณอะเหมือนคล้ายๆกับเป็นแบบคนที่ตามกันมามากๆเลยเป็นเหมือนจิตวิญญาณที่ติดตามกันมามากๆที่ตัดขาดไม่ได้แล้วมีในเรื่องของความผูกพันในลักษณะของเซ็กด้วยแล้วก็ ที่สำคัญคือไพ่ในลักษณะแบบนี้ไพ่คุณมี energy นี้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าไพ่แบบนี้ ไพ่แบบนี้นะแล้วมาด้วยอิทธิพลตรงใบแรกแบบนี้ด้วยใครต้องบอกว่า energy นี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่พฤษภบางท่านตรงนี้น่ะคุณจะมีศาสตร์ของ energy ของการ big change ใหญ่ๆหรือเรื่องสำคัญใหญ่ๆในชีวิตอะรอเกิดขึ้นอยู่นะ รอเกิดขึ้นอยู่มากๆเลยเพราะอะไรรู้ป่ะไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ของ energy แบบเหมือนคล้ายๆไพ่จบหรือไพ่พลังงานลักษณะ cycle บางอย่างจบในชีวิตหรือการรอการเปลี่ยนแปลงแบบ big transformation มากๆและที่สำคัญไพ่เนี้ยมันก็เป็น energy ที่ big มากๆเช่นเดียวกันไพ่ completion ไพ่ของ cycle life ที่มีพลังงานของอะไรอะไรแบบที่แบบสมบูรณ์ success และไพ่สองใบนี้มามาอยู่ในชาร์ตเดียวกันมันมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆอยู่ในคลิปนี้ของพฤษภบางท่านตรงนี้มากๆเลยค่ะอืม มันมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆอยู่ตรงนี้มากๆเลยและอิทธิพลมีไพ่ด้วยมามาด้วย Magician ด้วยไอ้หลายอย่างเนี่ยจะบอกเจ้าต้องบอกเลยว่าไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะที่สำคัญคือไพ่ตัวนี้มีพวกพฤษภพลังงานที่เขาเรียกว่า energy ของคนที่ทำงานในเรื่องของสายแบบอย่างเช่นสายความมั่นคงสายที่มันเป็นในเรื่องของการเรียกว่าเสี่ยงชีวิตหรือสายอย่างเช่นพวกทหารตำรวจ สายหมอสายพยาบาลสายประกันชีวิต สายพวกคนที่มี skill มากๆ สายในเรื่องทำงานลักษณะองค์กรใหญ่ๆ หรือองค์กรต่างชาติต่างประเทศ อืม สิ่งที่สำคัญคือไพ่เนี่ยมีปิดแบบนี้ด้วย ไพ่เหรียญแปดเหรียญดีมากเลย เพราะอะไรรู้ป่ะ ไพ่เหรียญของคุณอะมันมีมาด้วย King กับ Queen เหรียญแล้วไง แล้วพอมามีแปดเหรียญด้วยเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นพวกรักของคู่รักบางท่านที่ว่าไม่ว่าคุณจะเปาะแปะหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะรักกันยังไง ไม่ว่าคุณจะทะเลาะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเล็ก ปัญหาใหญ่ปัญหาอะไรก็ตามแต่ มันจะเป็นคู่รักที่ว่าเป็นพฤษภกับใครบางคนที่ไม่ว่ายังไงคุณก็จะยังจะแบบเกาะกันไว้ รักกันไว้ โฟกัส ยึดเหนี่ยวกันไว้ ผูกพันกันไว้ อยู่ด้วยกันไว้ ไม่ว่ายังไงก็จะแบบว่าเป็น energy ที่จะอยู่และผูกพันกับคนบางท่านตรงนี้มากๆเลย แล้วก็มองไปเรื่องของการสร้างอะไรบางอย่างร่วมกันด้วยที่แบบมันเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นพวกเอ่อพฤษภที่ทีมเวิร์กกับใครในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออนาคตด้วยสำหรับบางท่านตรงนี้ อืม แต่ต้องบอกว่า energy คลิปนี้มีการ big change มากๆของพฤษภในคลิปนี้ค่ะ จะมีบางคนที่มีเรื่อง big change มากๆเลย อืม หรือมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆมากๆในคลิปนี้ แล้วก็มีพวกพลังของคนที่ดีลกับต่างชาติ ดีลกับคนอยู่ต่างประเทศ ดีลกับคนที่เป็นคนไทยอยู่ต่างประเทศ ดีลกับคนที่เป็นพลังงานต่างชาติอยู่ต่างประเทศ ดีลกับคนที่มีพลังงานไกลกันอยู่ตรงนี้ได้ด้วยมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ ให้มี energy นี้ด้วยนะคะ เด็กถือถ้วยต้องบอกว่า energy แบบนี้มันจะเป็นในเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นข่าวดีๆ หรือเป็นเรื่องดีๆ หรือเป็นความรู้สึกอะไรบางอย่างที่บางทีมันเป็น unexpected ที่คุณไม่ได้คาดไว้ หรือเป็นอะไรบางอย่างที่ surprise หรือมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่อง big ๆอยู่ตรงนี้รอ energy พฤษภอยู่ ทีนี้อ่ะเอาข้อความมาให้หน่อย ข้อความหน่อยนะคะ ขอดูความรัก ความรู้สึก love message ของคนรักหรือคู่ soulmate หรือคู่รักคู่แท้ของพฤษภเนี่ยค่ะ ขอดูข้อความรักของชาวพฤษภหน่อยสิว่าพวกเขาเหล่านั้นน่ะเขารู้สึกยังไงกับชาวพฤษภบ้างคนรัก คู่รัก soulmate คู่แท้ twin flame true love ตรงนี้คู่รักตรงนี้ของชาวพฤษภมีพลังงานอย่างไรถึงพวกคุณบ้างขอดูหน่อยสิไพ่มี I did some research on twin flame resonate คือเป็นคนที่มีความรู้สึกผูกพันกันมากๆเลย คือไพ่ของคุณมีพลังงานศาสตร์หนึ่งที่มี energy ลักษณะของพวกคู่แบบแบบว่าผูกพันลึกซึ้ง หรือพวกคู่แบบเอ่อ sexual คู่ที่มีพลังงานศาสตร์ของ energy ของพวกลักษณะคนที่ติดตามกันมาได้ด้วย เพราะว่าไพ่ของคุณมีพลังงานศาสตร์ของเอ่อ energy devil ด้วย อืม ไพ่แบบนี้มันเป็นลักษณะที่ energy หมายให้กับว่าเป็นพวกรักเก่าด้วยที่รู้สึกผูกพัน แต่อีกในหนึ่งคือมันเป็นคู่บางคู่ที่มีลักษณะของในเรื่องของทาง ทางจิต ทางกาย สัมพันธ์ หรืออะไรก็ตามแต่ที่รู้สึกแบบว่า bond deeply มาก ๆ คือผูกพันกันลึกซึ้ง มีความเกี่ยวข้องกันในลักษณะของ energy พวก soulmate twin flame ตรงนี้ มีไพ่มี energy นี้ I'm planning to take action soon มันมีพลังงานสะที่ใครบางคนตรงนี้มีการคิดในการ take action บางอย่าง หรือมันเป็นการเขาเรียกว่ามันเป็น action บางอย่างที่บางคนตรงนี้ไม่ได้คาดการไว้ เพราะไพ่คุณมีลักษณะของเด็กถือถ้วยขึ้น มันจะเป็นอะไรบางอย่างที่มี energy ที่ว่าอ่า surprise หรือบางทีเป็น unexpected feeling unexpected อ่าอ่า truth หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นในเรื่องของ message unexpected message คือข้อความที่ไม่ได้คาดไว้ หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นในเรื่องของการ action บางอย่าง สิ่งที่สำคัญคือไข่บอกเลยว่า energy นี้มีพลังงานนี้ของ energy ของการแบบเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ หรือมีการแบบ big change หรือ action ใหญ่ ๆ มาก ๆ ในเรื่องของพลังงานพฤษภคลิปนี้ค่ะ อืม นะ โอเค อ่ะ เรียบร้อย ใครที่plan หรือ action อะไรบางอย่างร่วมกันนะ ขอให้ success นะ เพราะไพ่มันมีพลังงาน energy ใหญ่มาก ๆ เลย แล้วก็เป็นไพ่แบบ transformation ใหญ่มาก ๆ นะ ขอให้สำเร็จลุล่วงนะคะ แล้วก็ขอให้โชคดีมาก ๆ เลย ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D A O Z ตรงนี้ และรายละเอียดที่มีให้ตรงนี้ทั้งสองด้าน ไอไอไอที่มันเป็นปุ่มสีเขียวๆด้านล่างสุดของตรงนี้นะ คือลายของไข่ K H A I D O Z แล้วก็ตรงนี้ที่มีรายละเอียดว่าจองคิวดูดวงส่วนตัวคือลายของไข่ K H K H A I D O Z ขอความกรุณาสำหรับคนที่ add มาขอคนที่ต้องการ add มาจองคิวดูดวงเท่านั้น ไม่ใช่ add มาแล้วเงียบ add add มาแบบว่าเออเหมือนคล้ายๆกับเปล่าประโยชน์ หรือบางคน add มาแล้วขอเงินขอความกรุณามากๆเลยนะคะ ขอความกรุณาจริงๆ เพราะว่า add นี้อ่ะเพราะว่าไลน์นี้เป็นไลน์ส่วนตัวของไข่กับไลน์ในครอบครัวนะคะ โอเคเรียบร้อย สวัสดีนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย